One News ตรงไปตรงมา
แขกรับเชิญของเราในวันนี้เป็นสาวสวยมากความสามารถร้องเพลงก็เพราะเล่นละครเวทีก็เก่งนะครับ นั่นก็คือพี่พัดชาอเนกอายุวัฒน์ครับ
แล้ววันนี้นะคะ เธอคนนี้เนี่ยจะมามอบกำลังใจให้กับคนที่กำลังท้อแท้ แล้วก็สิ้นหวังนะคะ ผ่านซิงเกิลล่าสุดของเธอกับเพลงที่มีชื่อว่าน้ำตาไปพบกับพี่พัดชาได้เลยค่ะ
ในวันนั้นผิดหวังเสียใจมีน้ำตา เมื่อมองฟ้าชีวิตจะเดินไปอย่างไร เมื่อผ่านพ้นฝ่าฟ้าได้สอนให้เข้าใจ ให้เดินไปเรียนรู้เก็บไว้สิ่งที่สวยงาม ก็เหมือนกับความรักบางครั้งอาจจะมีน้ำตา อาจจะต้องเลิกลาแยกกันไปทิ้งเอาไว้ เป็นเพียงแค่ความทรงจำให้เราได้เรียนรู้ ให้เราได้ก้าวไป ให้เราเจอใคร คนนั้น ที่จะเป็นคนสุดท้ายให้เราได้มองฟ้า ในวันที่สดใส แล้วมองย้อนไปโชคดีเท่าไร ในวันนั้นที่เคยมีน้ำตา นานานา บาดแผลที่บอบช้ำผ่านเรื่องราวที่ทรมานวันเวลาหมุนไปฉันเข้าใจว่าสิ่งนี้นั้นมีค่าแค่ไหนให้เราได้เรียนรู้ ให้เราได้ก้าวไป ให้เราเจอใคร คนนั้น ที่จะเป็นคนสุดท้ายให้เราได้มองฟ้า ในวันที่สดใส แล้วมองย้อนไปโชคดีเท่าไร ในวันนั้นที่เคยมีน้ำตา ขอบคุณความผิดหวังและความเสียใจในวันนั้น ที่ทำให้ฉันรู้ว่าชีวิตคืออะไรเพื่อสอนให้ได้เรียนรู้ ให้เราได้ก้าวไป ให้เราเจอใคร คนนั้น ที่จะเป็นคนสุดท้ายให้เราได้มองฟ้า ในวันที่สดใส แล้วมองย้อนไปโชคดีเท่าไร ในวันนั้นที่เคยมีน้ำตา มีน้ำตา น้ำตา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เชิญตรงนี้เลยพี่
เชิญตรงนี้เลย
เชิญครับ
สวยและเสียงดีเสมอเธอมาหาเราเถอะ
ครับ
เขาจะขอโพสต์แป๊บนึง
เอา โพสใหม่อีกรอบนึงสองซ้ำ
ไอ้ยา
โอ้โห
เออ เนี่ยพูดถึงลุคเลยอ่ะพี่พัช
พยายามจะกิ่ว ค่ะ
ฮะ
ชามารอบนี้นี่คือมี
ครับ
ค่ะ
การเปลี่ยนลุคให้ดูเปรี้ยวขึ้นใช่ไหมคะ
มีการกระตุกผ้าม่าน <laughs> ตัดเป็นชุดตัวเอง
ผมเป็นกำมะหยี่
อันนี้คือชุดผ้าม่านเหรอ
มีความเป็นผ้าม่านแบบว่าโรงโอเปร่าอยู่เล็กน้อย
มันมีที่มาไหมชุดผ้าม่านนี้
จริงๆแล้วคือพารู้สึกว่าเพลงนี้มันเป็นจุดที่เราได้กลับมาทำงานดีว่าเต็มตัวไง
อ่
ค่ะ
ก็ขอจะแบบ
า
strong นิดนึง
อ๋อ
อะไรอย่างงี้
อ๋อ
ผมก็เปลี่ยนส
เออ
ใชี่ขอแบบทีมลูกเกดเล็กน้อย
นี่
แล้วนี่เป็นโพสเวลาใส่ชุดนี้
เห็นบอกว่าลุคเนี่ยคือ
เออ
ค่ะ
ต้องการให้ดูเป็นดีว่าดูเป็นสตรองขึ้น
เออ
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าเพลงล่ะ
แต่เพลงนี่ดูเป็นการให้กำลังใจ
ใช่
อันนี้เป็นความตั้งใจของเราเลยไหมฮะ
มันเป็นจุดที่ <laughs> พูดแล้วขำตัวเอง
อ้าว
ทำไมอ่ะ
เวลาที่เราไปบอกคนอื่นบอกว่า ก็ใช้ชีวิตมา30 ปีแล้วอะไรอย่างงี้
ครับ
<laughs> ผ่านแล้วตอนนี้อายุ31แล้วเรารู้สึกว่าเราได้เรียนรู้อะไรมาแล้วมันถึงช่วงเวลาที่เราอยากจะบอกต่อว่า
เออ อ่
ครับ
เรามองประสบการณ์ที่มันเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายที่ผ่านมามันเป็นยังไงอะไรอย่างนี้
า ครับ ผ่านเพลงนี้
ใช
อ๋
่
เหมือนแบบว่าเราโตขึ้นแล้วเราก็อยาก
อ ฮะ
ถูก
จะบอกคนอื่นในแง่ของการใช้ชีวิตอะไรแบบนี้
ใช
อ่
่
คือมุมมอง
ใช่
า
มันจะเปลี่ยนไปกับคำว่าน้ำตาใ
ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ช่ไหมเพราะว่าน้ำตาของคนที่เป็นวัยรุ่นเขาจะอีกอย่างหนึ่งแต่น้ำตา
ถูกต้อง
อ๋อ
ของคนที่ได้มีประสบการณ์อะไรบ้างแล้วพัชชากำลังจะบอกว่าน้ำตาเนี่ยมันเป็นอีกอย่างหนึ่งแล้วนะ
ใช่ค่ะคือพัดมองว่าบางทีนะณขณะที่เราอยู่กลางปัญหาเ
ใช่ไหม
ครับ
ราจะแบบ
ครับ
สติแตกอะเราไม่รู้เราไม่เห็นหรอกว่าทางออกมันคืออะไรบ้างแต่ว่าบางทีเนี่ยระหว่างที่ยังไม่เห็นทางออกอะสิ่งที่ทำได้คือทำให้ความรู้สึกเสียใจหรือความรู้สึกเครียดหรือความรู้สึกผิดหวัง
อืม ครับ
มันระบายออกไปผ่านน้ำตาก็ได้นะ
อ๋อ
พอเราปล่อยมันผ่านไปตรงนั้นแล้วเราจะได้มี พลังที่จะได้แบบไปคิดหาทางแก้ปัญหาหรือว่าเดินต่อไป
มีแรง อ่า ครับ อ่
อืม
แล้วพี่พัชชามีการใส่สไตล์ของตัวเองในการร้องหรือมีส่วนร่วมในเพลงนี้ยังไงบ้างพี่
า อืม
โหร้องเพลงนี้ถ้าใครที่ฟังเพลงพัดชามาหลายๆเพลงจะรู้สึกว่าเพลงนี้ร้องเบาเบากว่า
เออ ดูไม่ได้โชว์แบบว้า
แทบ ใช่แทบจะกระซิบเลยอ่ะ
เป็นเสียงแบบเสียงลมหายใจ
เพราะ
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
เราก็คงไม่ไปปลอบเพื่อนแบบไม่เป็นไรนะแก
เออ
น้ำตาเรียน
ใช่ปะ
เออ
รู้
แบบไม่เป็นไรไม่
ไม่เป็นไร
อ๋อ
เป็นไรเบาๆอะไรอย่างเงี้ย
ร้องเลยอย่างเงี้ยเนาะ
<laughs> ก็โหดไป
เราก็คงจะแบบเดินไปตบไหล่เขาเบาๆหรืออะไรเงี้ย
เออ
อ่า
เราก็จะรู้สึกว่าแบบเออเราน่าจะคุยกับเขาด้วยน้ำเสียงแบบนี้มากกว่ามันเลยออก
อ๋อ
ครับ
อ่
มาในเพลง
คืออันเนี้ยพี่ก็คิดว่า
า
ครับ
ควรจะเป็นน้ำเสียงแบบนี้
ตบไหล่
ใช่เลย
แต่ว่าก็น่าเป็นความคิดที่น่าสนใจดีนะครับถ้าเกิด
อ๋อ
ค่ะ
เป็นเพลงปลอบใจแล้วก็แบบไม่ต้องร้องเลยนะแกอะไรอย่างเงี้ยก็อาจ
ค่ะ เออ
เออ
นี่ไงเขา
มัน
จะได้นะ
ก็แบบตบไหล่อย่างนี้
เป็นแบบ แม
ก็อาจจะ
ไง
ตบไหล่ตบไหล่
ได้นะ
ไม่เป็นไรไปก็
ไม่เป็นไร
เอ้ย
โอ้โห
อันนี้มันไม่ใช่ใช่ไหม
เมื่อกี้เสียงใครตบอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ตบจริงอ่ะ
เมื่อกี้เสียงใครตบ
เขาไปเก็บกดอะไรหรือเปล่า
พี่อุ๋ย
กลัวไม่ใช่กลัวเดี๋ยวท่านผู้ชมจะได้เห็น
พี่อุ๋ย อ๋อ
ไม่ได้ไม่ได้
ภาพ
อธิบายภาพให้เข้าใจ
ต้องกระซิบกระซิบ
นี่เราเข้าใจเซนะเข้าใจเซไปทางนี้นะ
ค่ะ
เซมาทาง
เออ
เสร็จแล้ว
นี้
เซเข้าหาด้วยมือเปิดมาเลยเมื่อกี้ผมเห็นอยู่
ดิฉัน
อ้าวพูดถึงมิวสิกวิดีโอกันบ้าง
ค่ะ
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 นะฮะเป็นยังไงครับมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ครับพี่พัดชา
มิวสิกวิดีโอเพลงนี้เนี่ยได้ประสบการณ์จากผู้หญิง3ท่านค่ะ
ครับ
เป็นเรื่องราวจริงๆในชีวิตเลยแล้ว
อืม
ครับ
ก็เนี่ยอย่างอันที่เห็นเนี่ยเป็นตัว lyric video ก่อน
ครับ
ค่ะ
ซึ่งเล่าถึงความทรงจำเป็นภาพจาก MV เก่าๆของพัช
อ๋
อืม
ชาตั้งแต่ช้าไปไหมเธอ
อ ชุดแรกเลย
10 ปีที่แล้วมา
โอ
โอ้เหรอ
ไม่เสียใจ้ที่ได้รักเธอมาแบบทนไม่พอเราไม่ไหวมีทุกเพลง
ฮะ
อ๋อเห
เลย
ครับ
รอ
แล้วก็มีเพลงหลายๆเพลงที่เป็นของน้องๆ AF ด้วยเราก็จะมีซานิมาร้องไห้ให้ดู
ค่ะ
อืม
มีอะไรอย่างเงี้ยนึกออกมา
อ๋อเหรอ
ก็จะเป็นน้ำตาของแต่ละเหตุการณ์ผ่านมาแต่ว่าเดี๋ยวมิวสิกวิดีโอตัวเต็มๆใช่ตัวเต็มเนี่ยจะออกมานี่ซานิใหญ่มากเล่นใหญ่มาก
ครับ อันนี้ยังไม่ใช่ตัวเต็ม อ่า
เพราะว่าก่อนที่เขาจะมาบอกคนได้เกี่ยวกับ่เรื่องน้ำตาเขาแสดงให้เห็นก่อนว่าเขาผ่านประสบการณ์มาแล้วไง
ใช ค่ะ แต่อันนี้เป็น
อืม
teaser ของตัวเต็ม
อ่ะ
อันนี้ตัวเต็มแล้วครับ teaser
ค่ะ
ซึ่งจะออกวันที่16มีนาแล้ว
อืม
มีพี่บีมนะฮะ
อ๋อมีพี่บีม
เป็นเรื่องจริง
อันนี้คือพี่บีมก็
พี่บีมเขาก็มาเล่าเรื่องพี่เขาให้ฟัง
มี baby ตัว
อ๋
ใช
น้อยนะคะเป็น
อ
่
single mom
ค่ะ
อ่า
ใช่ใช่คือพี่เขาผ่านเรื่องราวที่แบบ
ใช่ใช่
คือเข้มแข็งอ่ะ
อะไรอะไรมาเยอะมากปัญหาหลายอย่างมากแต่
ครับ
ทั้งเรื่องคุณพ่อทั้งเรื่องของ
ว่าจน ใช่
เออ
ตัวเองใช่ไหม
ใช่เรื่องทั้งแบบการใช้หนี้
จริง
อืม
อีกด้วยอะค่ะ
อ๋อใช่
ครับ
แล้วก็เนี่ยเรื่องลูกด้วย
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนเนาะที่เรารู้สึกว่าเขาแบบ strong แล้วก็เอามาเป็นตัวอย่างใน
ใช่
MV นี้ใช่ไหมคะ
อืม
จริงค่ะแล้วก็จะยังมีอีก2ตัวอย่าง
ครับ ใครครับ
ค่ะ
ที่จะได้เรียนรู้กันก็เดี๋ยวรอติดตามกันวัน
ครับ
อ๋อ
ที่16
อืม
ค่ะ
16 มีนาคม
อืม
ค่ะ
นี้
ครับ
ใช่
น่าดูมาก
ครับ
อยากดูเลยอ่ะ
สัญญาว่าผมจะต้องรอดู
ค่ะ ร้องไห้หนักมา
แล้วพี่พัชชาก็ต้องร้องด้วย
ก ก็ร้องถ่ายลายซิงก็ร้องไห้พอไปฟังสัมภาษณ์
ฮะ
อืม
เรื่องเขาก็ร้องไห้หนักกว่าเดิมอีก
คือเราก็อินไปด้วย
คือพอเวลาเขาบอกว่าแบบเขาทำเพื่อคนที่เขารักมากอะไรเงี้ยมันแต่ว่าพูดแล้วขนลุก
เออ
คือแบบมันแบบมันถึงใจเราจริงๆ
มันจุกเราเนาะ
ซึ่งก็ต้องร้องไห้ไม่ให้เสียงเข้ากล้อง
โอ
เวลา
อ๋อ
ยืนอยู่ข้างหลังแบบ
้
ฮึบ ฮึบไว้
อันนั้นคือดมยาดมใช่ไหม
ใช่ นั่นแหละจมูกตันมากอะไรอย่างงี้
อ่า
นะคะอ่ะแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องนี่นะคะ
ค่ะ
ครับ
จริงๆแล้วพี่พัชชาเนี่ยเขาเคยเล่นวันสละโสดกับโจทย์เก่าๆกับเราด้วยเป็นไงติดใจงานละคร
ใช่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 
ละครเวที
เวทีบ้างไหมพี่
ก็เลยเล่นใหญ่ตัวติดด้วย
จนถึงทุกวันนี้
นี่เดี๋ยวพี่อาเขามีละครวันนี้มีเขาชวนกันไปดูพรีวิวด้วยนะ
ผ้าห่มผืนสุดท้าย
ผ้าห่มผืนสุดท้าย
โหอยากดูมากค่ะเดี๋ยวจะตามไปให้กำลังใจ
นี่ไม่แน่นะคะติดตามได้อาจจะได้ร่วมงานกับเราอีกนะคะต้องคอยดูกัน
ใช่แล้ว
ค่ะอันนี้เป็นผ้าเช็ดตัวผืนสุดท้าย
แต่สำหรับ
เมื่อกี้ยังผ้าม่านอยู่เลย
ดีไหม นะมีเป็นผ้าชิ้นต่างๆค่ะ
สำหรับเพลงนี้ค่ะพี่พัชชาฝากผลงานกันหน่อยพี่
ครับ
ค่ะก็ซิงเกิลนี้นะคะพอรู้สึกว่าบางทีเราก็ต้องมีอ่อนแอบ้างแหละจะได้มีเวลาไปเข้มแข็งต่อนะคะแล้วก็ฝากดาวน์โหลดเพลงนี้ค่ะดอกจัน
ค่ะ
492244103 หรือว่าถ้าใครที่ถนัดโหลดนะคะผ่าน iTunes ก็ได้เลยค่ะแล้วก็รวมถึง True Music Application ด้วยค่ะ
ครับ
ครับผม
นะคะวันนี้ขอบคุณมากๆสาวสวยเสียงดีเสมอของเราพี่พัชชาค่ะ
ครับ ขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะค
สวัสดี
ับ
ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
One News ตรงไปตรงมา